เราไปอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ก็คือกำลังใจมาเต็มที่เลย คิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะมีมีประสบการณ์ร่วมเหมือนกันที่แบบเออยายเด็กตัวแสบนี่ทำให้คนแบบรอบโลกเนี่ยหลั่งน้ำตาได้แบบเป็นล้านคนอะไรเงี้ยเราก็พวกเราที่ตามที่เป็นลิลลี่เนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าน้องเป็นคนแบบ down to earth ติดดิน humble แล้วก็เป็นคนที่ nice แล้วก็ kind มากเลยน้องชวนบอกมาทานอาหารมาทานด้วยกันสิคะ คุณลูกกอล์ฟก็แบบฮะที่สองเออที่คุณคุณลูกกอล์ฟทำไอ้ vlog วนไปแรกๆอ่ะเขาก็จะบอกเดินทำไมวะอะไรยังไงวะแต่นี่เป็นหนึ่งคนที่เอามาทำตามด้วยบางทีก็คือแบบเดินแล้วแฟนก็บอกว่าทำไมทำไมต้องให้ฉันถ่ายด้วยก็บอกมึงถ่ายไปเหอะกูอยากเดินไม่อยากให้น้อง Lisa เอาคุณเคนมาเล่นเลย เพราะว่ามันจะยิ่ง mad ด่ามันให้หน่อยบอกว่าไม่ต้องไปด่าเขาหรอก กรี๊ดออกมาสิคะกรี๊ดออกมาดังๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> ไลฟ์สไตล์ยูทูบเบอร์ที่มั่นโหนกที่สุดในสามโลก รีวิวแบบจริงใจโดยมิสนลีสนแต่ใดๆ ทั้งสิ้นค่ะ <laughs> ฉันเป็น เอฟ ซี แอล จี and Friend มานานมาก นานมากตั้งแต่โซเชียลมีเดียแรกๆ น่าจะเกิน สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีป่ะ ตั้งแต่คุณลูกกอล์ฟนะฮะหรือคุณครูลูกกอล์ฟที่สอนภาษาอังกฤษเนี่ยตามนางมานานมากมากมากแล้วคือล่าสุดเนี่ยถ้าเดี๋ยวคราวหน้าได้มีโอกาสไปเที่ยวลอนดอนนะฮะแล้วเดี๋ยวจะ ไป ขออนุญาตไปถ่ายเซลฟี่กับคุณครูลูกกอล์ฟด้วยเพราะว่าตามมานานมากจริงๆแล้วก็จริงๆกับ plan ว่าล่าสุดที่เอ็ดไปลอนดอนเมื่อสองเดือนที่แล้วอะไรเงี้ยจะเออแวะไปทานอาหารที่ร้านแต่ว่าคือมันมีอุบัติเหตุนิดนึงเลยไม่ได้ไปเดี๋ยวเสียดายนิดนึงแล้วก็คือยินดีและก็ดีใจ ในฐานะคนที่ คนที่ตามช่องเราก็จะรู้ว่าเราแบบว่าคลั่งแล้วก็ชอบชื่นชอบหลงไหล passionate แล้วก็ คือไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรกับน้อง Lisa ลูกสาวของพวกเรากันมากอะไรเงี้ยรู้สึกว่าคุณลูกกอล์ฟนี่แบบเราเห็น story ของเขาแล้วรู้สึกว่าไม่ได้อิจฉาหรือว่าไม่ได้อะไรนะแต่ว่าคือรู้สึกว่าเราดีใจแล้วก็รู้สึกว่า fulfill แล้วก็รู้สึกว่าใจฟูที่เราได้อ่าน story ของคุณลูกกอล์ฟว่าแบบว่าอยู่ดีน้องก็แบบเข้าใจว่าคนเรา เหมือนเหมือนคุณลูกกอล์ฟเนี่ย แต่ก่อนก็คือเปิดติวเตอร์อยู่ที่เมืองไทยแล้วก็แต่งงานกับคุณพอซึ่งเอตตามทั้งสองคนเลยทาง ไอ จี อะไรเงี้ยแล้วก็ทั้งคู่ก็ได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันรู้สึกว่าคุณลูกกอล์ฟน่าจะย้ายมาอยู่ อ่าอังกฤษได้ สามสี่ ปีแล้วบ้าแล้วก็เออจดทะเบียนย้าย move in หาบ้านใหม่อะไรเงี้ยเราตามชีวิตเขาตลอดนะแล้ววันหนึ่งก็มี ลูกสาวที่แบบไม่ใช่ลูกสาวธรรมดา ลูกสาวของโลกอะแกเป็นแบบร้อยล้านคนอะอยู่ดีแบบเข้ามาทานร้านอาหารในร้านที่คุณลูกคุณลูกกอล์ฟเป็นเอ่อเป็นหุ้นส่วนก็คือร้าน Slurp ร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่ดังมากในลอนดอนนะ แล้วคือคุณลูกกอล์ฟก็ได้เล่าเล่าสถานการณ์ในความที่แบบเรารู้อยู่แล้วว่าพวกเราที่ตามที่เป็นลิลลี่เนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าน้องเป็นคนแบบ down to earth ติดดิน humble แล้วก็เป็นคนที่ nice แล้วก็ kind มากอะไรเงี้ยแต่ว่า story จากคนที่เราตามมาแบบยี่สิบ ปีเงี้ยมาเล่ามามา reaffirm มา confirm อีกทีว่าเนี่ยก็คือน้องก็จองโต๊ะมาแบบเหมือนน้องก็เป็นเพื่อนกับต้าเหนิงใช่ไหมแล้วต้าเหนิงก็แบบเหมือนแนะนำว่าเอ้ยถ้าจะมากินอาหารไทยเนี่ยมากินร้านนี้นะ แล้วก็จองโต๊ะมา แต่ว่าก็ไม่ไม่ได้ expect ว่าจะมาเพราะบางทีน้องเขามาแสดงคอนเสิร์ตอาจจะมีอุบัติเหตุอาจจะต้องซ้อมหรืออาจจะต้อง whatever อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมอยู่ดีๆน้องมาเว้ยก่อนวันแสดงคอนเสิร์ตแล้วก็มาถ้าเป็นฉันฉันก็ช็อกไปหนึ่งฮะแล้วอะไรเงี้ยพอมาในฐานะหุ้นส่วนหรือว่าเจ้าของร้านเนี้ยก็ต้องเข้าไปเดินทักทายใช่ไหมน้องชวนมากินข้าวเป็นฮะที่สองที่คุณคุณลูกกอล์ฟได้เล่านะ ที่เราได้อ่านแล้วเราจำมาว่าอุ๊ยฮะอีกแล้วว่าน้องชวนมาทานข้าว ถ้าเป็นกูทำไง ตอนแรกเราเราถ้าเป็นเราเราก็ทำเหมือนครูลูกกอล์ฟนะก็คือเข้าไปทักทายเข้าไป greet เข้าไป take order เข้าไป take care ว่าอยากทานอะไรอะไรยังไง whatever อย่างเงี้ยแล้วก็ให้เวลาความเป็นส่วนตัวกับทีมของเขานะ เพราะว่าน่าจะไปกับเพื่อนหรือบอดี้การ์ดหรือว่า คุณแนนิสก็คือสไตลิสต์ส่วนตัวใช่ไหม อ่าน้องชวนบอกมาทานอาหาร <laughs> มาทานด้วยกันสิคะ คุณลูกกอล์ฟก็แบบฮะที่สองเออเป็นกูกูก็ฮะ แต่ว่าเป็นฉันฉันก็จะไม่ปฏิเสธ ฉันก็ แกมัน once in a lifetime มันวันแบบมันแบบเขาเรียกว่าอะไรยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งยูโรแจ็คพอตอีก ถ้าเป็นกูก็แบบว่าจริง ๆ ก็อยากให้ความส่วนตัวนะ แต่ไม่ไหวจริง ๆ เพราะแบบฉันชื่นชอบมากก็คงจะขอเสียมารยาทและขออาจจะลงเข้าไปจอยด้วยอะไรเงี้ยอันนี้คือฮะที่สอง
ทานข้าวเสร็จน้องบอกว่าอยากขอถ่ายคลิป vlog วนไปด้วย ซึ่งเราเป็นคนที่ชอบดูคลิปนี้มาก แล้วก็หลาย ๆ คนตอนที่ครูครูลูกกอล์ฟทำไอ้ vlog วนไปแรกๆอ่ะเขาก็จะบอกเดินทำไมวะอะไรยังไงวะ แต่นี่เป็นหนึ่งคนที่เอามาทำตามด้วยบางทีก็คือแบบเดินแล้วแฟนก็บอกว่าทำไมทำไมต้องให้ฉันถ่ายด้วยก็บอกมึงถ่ายไปเหอะกูอยากเดินอะไรอย่างเงี้ย ก็คุณลูกคุณลูกกอล์ฟอ่ะก็จะเป็น inspiration ของเอ็ดในการทำ vlog วนไปในการเดินคลิปที่แบบเดินเม่อๆที่กูโคตรไม่เหมือนเลยโคตรโคตรแอบไม่เหมือนเลย แล้วก็ถ่ายรูปก็ต้องมีแบบ movement ในการเดินก็เอามาจากคุณลูกกอล์ฟเหมือนกันอะไรเงี้ย น้องขอถ่ายคลิปค่ะไวรัลอีกแล้วลูก
ครูลูกกอล์ฟก็แบบฮะแล้วนางก็เล่าอีกต่อไปอีกว่าใครจะไปต่อหน้าสไตลิสต์แล้วก็ต่อหน้าบอดี้การ์ดว่าใครจะไปบ้าบอกว่าน้องถ่ายคลิปกันเถอะเป็นนี่นี่ก็ไม่มั่นหน้าแค่ได้ทานข้าวด้วยกันก็คือแบบที่สุดของชีวิตแล้วใช่ป่ะน้องขอถ่ายคลิปอีกแล้วหลังจากนั้นน้องก็บอกอ๋อขอชวนมาดูคอนเสิร์ตด้วยค่ะฮะเข้าไปอีกแต่ว่าขอดูแลเรื่องบัตรนะครูลูกกอล์ฟบอกว่าจริงๆแล้วน่าจะน่าจะเป็นตัวครูลูกกอล์ฟน่าจะเป็นแฟนคลับน่าจะเป็นลิลลี่อยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาบอกไม่เป็นไรคือจะไปดูอยู่แล้วแต่น้องก็คือไม่ยอม insist ก็มาเป็นเป็นแขกของดิฉันนะคะน่าจะได้ไปอยู่โซน วี ไอ พี แล้วก็บอกว่าเออมีบาร์ที่ไหนแนะนำบ้างคะครูลูกกอล์ฟเขาบอกว่าอ๋อนอกจาก Slurp ก็คือมีการขายของนิดนึงก็บอกก็เออมีบาร์แนะนำน้องก็ไปดื่มด้วยกันไหมคะ ฮะอีกแล้วเป็นฉันฉันแบบไม่รู้ว่าถ้าเป็นฉันฉันคงคงโฮสถานการณ์ไม่ได้จากคนที่ดู React เอ็ม วี Dream ของ Eddie นะคะอันนั้นคือเป็นการดู เอ็ม วี ครั้งแรกและฉันช็อกมากและฉันเป็นครั้งแรกที่ฉัน speechless และฉัน เขาเรียกว่าอะไรอะสะอึกสะอื้นจนไม่สามารถดำรงคลิปต่อได้ดำเนินคลิปต่อได้จนขอโทษ เอฟ ซี เอฟ ซี บอกว่ามามา react ใหม่นะคะคือไม่ค่อยเป็นคนอยากโชว์ความความอ่อนแอให้ชาวบ้านได้เห็นแต่ว่าใน เอ็ม วี นั้นมันคือแบบมันมัน emotional จริงๆแล้วเรารู้สึกแบบคิดถึงคนที่จากไปในชีวิตเราจริงๆเราก็เลยรู้สึกว่าเราทำคลิปต่อไม่ได้ละก็เลยขอโทษ เอฟ ซี มาณที่นี้ด้วยนะแต่ว่ามี เอฟ ซี แบบเราไปอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ก็คือกำลังใจมาเต็มที่เลยคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีมีประสบการณ์ร่วมเหมือนกันที่แบบเออยายเด็กตัวแสบนี่ทำให้คนแบบรอบโลกเนี่ยหลั่งน้ำตาได้แบบเป็นล้านคนอะไรเงี้ยเราก็แบบเออ นั่นแหละแล้วครูลูกกอล์ฟก็บอกว่าเอาไปดื่มด้วยกันไหมคะชวนสามีมาด้วยด้วยด้วยก็ได้ค่ะแล้วน้องก็คือโชว์ไปชวนพอแล้วพอเนี่ยก็น่าจะเป็น เอฟ ซี ของของ Lisa พอก็ฮะลูกกอล์ฟก็ฮะแต่ว่าทั้งคู่ก็เลยได้ไปดื่มในบาร์ น่าจะเป็น local bar แห่งหนึ่งในกรุงลอนดอนนะแล้วก็จบค่ำคืน น่าจะเป็นค่ำคืนที่ดื่มดื่มด่ำและมีความสุขทั้งสองสองคนเลยก็คือคิดว่าเอ่อส่วนตัวนะเอ็ดก็คิดว่า Lisa ก็น่าจะโตมากับคอนเทนต์ของครูลูกกอล์ฟเหมือนกันในในในช่วงวัยที่น้องโตขึ้นมาก็ต่างทั้งคู่อ่ะก็น่าจะน่าจะตามน่าจะติดตามผลงานของกันและกันอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่แบบเราเราคิดว่าเอ่อ เอ่อ story เนี้ยเป็นเรื่องราวที่แบบสวยงามมากแล้วเราฟังแล้วเราใจฟูเรายิ้มตามเลยอะไม่คือถามถามว่ารู้สึกอิจฉาไหมจะบอกว่าไม่รู้สึกอิจฉาก็ตอแหลแต่เรารู้สึกดีใจด้วยมากกว่าว่าเฮ้ยถ้าเป็นเราเราคงแบบเราคงแบบดูดิเราคงเราคงไม่รู้จะทำยังไงอะเราคงทำอะไรไม่ถูกอาจจะยืนร้องไห้แบบแค่ขี้มูกอยู่ตรงนั้นก็ได้จริงๆแต่เราก็ดีใจกับครูลูกกอล์ฟแล้วก็น้อง Lisa ด้วยที่แบบเออหากันจนเจอได้เจอกันอะไรเงี้ยแล้วก็จบค่ำคืนที่สวยงามแต่มันไม่จบเท่านั้นไงน้องก็บอกว่ามาดูคอนเสิร์ตนะคะ take care เรื่องตั๋วให้ได้ตั๋ว วี ไอ พี พอไปดูคุณพอก็ไปด้วยแล้วน้องก็บอกอ่ะ
คุณแนนนิดก็คือสไตลิสต์บอกว่ามาก่อนน้องขึ้นขึ้นเวทีอะไรเงี้ยมาหาน้องหลังเวทีได้ไปดูเจอน้องหลังเวทีอ่ะคือมันแบบที่สุดของชีวิตแล้วอ่ะของคนคนหนึ่งที่แบบเขาเรียกว่าอะไรของลิลลี่ของคนคนหนึ่งที่ตามศิลปินคนหนึ่งที่ชื่นชอบเอ็ดว่ามันเป็น story ที่สวยงามมากเลยก็เลยอยากจะเอาเรื่องราวเนี้ยมา recap สำหรับคนที่ไม่ได้ตาม แอล จี and Friends หรือว่าลูกกอล์ฟนะก็เอ็ดก็จริงๆข่าวมันน่าจะออกเป็นข่าวดังนะแต่ว่าก็อยากมาเล่าให้สำหรับคนที่ไม่ได้ตามเนาะก็เออเนี่ยเป็น story ที่น่ารักของน้องนะแล้วก็เมื่อวาน ขึ้นคอนเสิร์ตอีดอกใส่ชุด Labubu สีชมพูแบบ ฉันชอบมากเลยอะชุดคอนเสิร์ตเย Lisa นี่ตั้งแต่ ตั้งแต่เป็นทำบริษัทตัวเองแล้วคือได้เห็นอะไรที่มันเก๋ๆตลอดเลยอะแล้วก็ขอบคุณอ่าเขาเรียกว่าอะไรต้องเครดิตกับสไตลิสต์ด้วยนะครับคุณแนนดิตที่แบบหลายๆครั้งที่แบบชุดออกงานออกคอนเสิร์ตคือแบบมันจึ้งมันเก๋มากชุด Labubu ใครไปคิดได้วะแล้วพอขึ้นมาโยน Labubu คนที่ยืนอยู่หน้าเวทีฉันว่ากรี๊ดสลบคือเป็นอะไรที่เก๋มากแล้วก็มีอ่าลิลลี่คนหนึ่งบอกว่าเออแม่แม่ช่วยน้องหน่อยที่แบบว่าตอนนี้ในทวิตเตอร์ที่ญี่ปุ่นลุกเป็นลุกเป็นไฟมากที่แบบว่าเขาเรียกว่าไงพี่สาวชาวญี่ปุ่นก็แบบว่าเหมือนโจมตีลูกสาวเราน้อง Lisa ว่าแบบนึกว่ารวยมีเงินแล้วแบบจะซื้อเอาใครจะซื้อใครมาก็ได้เพราะว่าคุณเคนเขาก็เป็นน่าจะเป็น sweetheart ของที่ญี่ปุ่นเอ่อ ลิลลี่คนนี้เขาบอกว่าเขาอยู่ญี่ปุ่นมาคุณเคนอะดังมากที่ญี่ปุ่นดังแบบเป็น goddess ของที่นู่นเลยซึ่ง เอ็ดส่วนตัวไม่ได้รู้จักเขาแต่ว่ามีเพื่อนในกลุ่มอะคือคลั่งเขามากแล้วบอกว่า แต่เพื่อนเอ็ดก็บอกว่าเออแอบไม่อยากให้น้อง Lisa เอาคุณเคนมาเล่นเลยเพราะว่ามันจะยิ่ง mass ไปใหญ่เนี่ยแต่เขาก็บอกว่าเขาชอบมากเขาบอกว่าเออเคมีทั้งคู่เข้ากันมากแล้วคุณเคนในใน เอ็ม วี ก็หล่อมากแล้ว Lisa ก็น่ารักมากเขาบอกยอมยอมยอมให้คนเดียวยอมยอมให้น้อง Lisa อะไรเงี้ย ซึ่ง อ่าลิลลี่คนนี้ที่ที่ inbox มาหลายมาบอกว่าช่วยจัดการมาหน่อยค่ะแม่ด่ามันให้หน่อยบอกว่าไม่ต้องไปด่าเขาหรอก กรี๊ดออกมาสิคะกรี๊ดออกมาดังๆ แต่ก็แล้วแต่นะต้องย้อนกลับไปสามถามสามีแห่งชาติของเธอด้วยนะว่าจริงๆแล้วอ่ะฉันว่าถ้า Lisa ไม่จ้างอ่ะไม่ต้องใช้เงินฟาดหรือไม่ต้องใช้เงินจ้างอ่ะ ถ้า Lisa เอ่ยปากชวนอ่ะ ยังไงก็ต้องตามมาหรือเปล่า ลูกสาวคนสวยขนาดนี้กรี๊ดออกมาสิคะพี่สาวกรี๊ดออกมาเยอะๆค่ะถ้าอ่าอิจฉามากหรือคลั่งมากก็กรี๊ดออกมาสิคะกรี๊ดออกมาดังๆหรือไม่ก็หาตุ๊กตาหมีนะคะหรือว่าหมอนเอาส้อมนะคะแทงเข้าไปค่ะแทงเข้าไปค่ะแล้วก็กรี๊ดออกมาดังๆค่ะ แค่นี้แหละค่ะที่จะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ จะเป็นข้อความสั้นๆที่จะบอกพี่สาวชาวญี่ปุ่นนะคะสำหรับคนที่หลงไหลคุณเคนนะคะ ที่ลูกสาวฉันได้มาเล่น เอ็ม วี สวยๆค่ะ ก็วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่จะมาเล่า story สำหรับคนที่แบบว่าเออชื่นชอบนาง Lisa เหมือนเรานะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้ไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สนับสนุนช่องโดยการกด Super Thanks หรือว่ายิง คิว อาร์ Code ได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกด sub ให้ด้วยนะบ๊ายบาย